ตอนนี้บ้านเมืองเราจะเป็นยังไงต่อนะครับหลังจากที่ท่านพญาควายนะครับ นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> นักกู้สู้สิบทิศนะครับแจกเงินแจกทองแล้วครับนะ ก็ประเคนเงินลงมาครับยังไงเศรษฐกิจก็ไม่ดีครับนะ นะตั้งแต่บัตรคนจนก็ไม่ได้กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยสักเท่าไหร่นะนะเพราะว่าเงินจ่ายไม่เท่าไหร่ก็เข้ากระเป๋านายทุนหมดมาออกแคมเปญใหม่อีกนะครับชิมช็อปใช้ อะไรครับเที่ยวด้วยกันอะไรก็ได้นะมาล่าสุดนี้คนละครึ่งใช่ไหมครับตอนนี้ครับ ถังแตกถังแตกตอนนี้รัฐบาลไม่มีตังค์นะครับทำไมผมรู้คนมีตังค์มันจะพิมพ์เงินมาโดยที่ไม่มีเหตุผลได้ไงคือไม่มีปัญญาที่ทำมาหาแดกแล้วครับเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้ากู้ก็ไม่ได้นะครับเงินขาดครับคิดอะไรไม่ออกนะครับพิมพ์แบงค์แม่งเลยนะครับนะพิมพ์แบงค์เลยครับเออ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าแบงค์นี่คือแบงค์อะไรนะครับพิมพ์มาดื้อๆนะครับ แล้วก็ลักไก่นะครับเอาใส่ในตู้ เอ ที เอ็ม เออครับเพราะเงินที่รัฐบาลมีในคลังเนี่ยน่าจะแอบไปตอดใช้ไปหรือเปล่าเงินมันหายแล้วไม่มีเงินแล้วก็ต้องพิมพ์ตังค์มาใช้เอง ไอ้เหี้ยจะลากประเทศเข้าสู่เวเนซุเอลาซะแล้วนะครับถึงขนาดคุณคิดดูครับว่า ไม่รู้จะทำไงอ่ะพิมพ์เงินใช้เองเนี่ยโอ้โหคุณว่ามันแย่ขนาดไหนครับเพราะนี้นะพยายามกู้ก็ตอนนี้เครดิตไม่ดีเนี่ยการกู้นี่ก็โอ้โหยากใช่ไหมครับ จะต้องแก้กฎหมายเขาหรือต้องยอมจ่ายดอกเบี้ยสูงๆใช่ไหมครับคุณอย่าไปนึกอะไรมากนะครับสมมุติว่าประเทศเป็นคนสมมุติว่าประเทศเป็นบริษัทนะครับใช่ไหม คนไม่มีเครดิตจะไปกู้ยืมใครเขาก็ไม่ให้ยืมเพราะเขากลัวไม่ใช้หนี้เขา ก็ต้องไปกู้อะไรพวกนอกระบบต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงๆใช่ไหมกู้สถาบันการเงินก็ไม่ได้บริษัทก็เหมือนกันบริษัทที่ผลประกอบการแย่ขาดทุนสะสมเยอะกู้เงินใครเขาก็ไม่ให้แย่ถึงขนาดนั้นต้องกู้เงินจากใครครับกู้เงินจากพนักงานบริษัทประเทศไทยเหมือนกันครับกู้ใครไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องกู้เงินจากประชาชนครับยืมเงินประชาชนมาใช้ครับ อ่าสมัยก่อนก็โอเคอาจจะออกพันธบงพันธบัตรใช่ไหมครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้กับประชาชนไปก็ขายพันธบัตรออกสลากออมสินนี้อะไรก็แล้วแต่ครับแต่ตอนนี้มันไม่มีปัญญาจะจ่ายดอกเบี้ยแล้วไงครับ นะ จะทำยังไงถึงจะต้องไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยประชาชนนะก็พิมพ์แบงค์ที่ระลึกไงให้ประชาชนไปสะสมไว้ครับ ก็ได้เป็นแบงค์กระดาษมาหนึ่งใบเป็นที่ระลึกให้ประชาชนไปเก็บไว้ นะแล้วประชาชนก็เอาเงินจริงๆมาแลกนะครับเงินนี้มันเงินที่ได้รับการยอมรับในสากลครับแต่ไอ้ ธนบัตรที่ระลึกพวกนี้มันไม่ได้รับยอมรับในสากลก็ให้ประชาชนไปถือไว้ นี่คือการยืมเงินประชาชนใช้ไงครับ เหมือนเจ้าของบริษัทไม่มีเงินหมุนละยืมเงินพนักงาน <laughs> เห็นไง เออ ผมพยายามยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือวันนี้นะประเทศไม่มีก็ยืมเงินประชาชนการแลกธนบัตรไปใช้ให้ประชาชนแอบสะสมธนบัตรแล้วก็พยายามประโคมข่าวสร้างมูลค่าคือเป็นการยืมเงินประชาชนโดยที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแต่วันนี้ประชาชนได้สติเมื่อไหร่ก็เอาเงินมาแลกคืน ก็ต้องคืนเงินประชาชนมันก็เก็บกระดาษมาทำลายทิ้งเงินแบงค์ที่ระลึกนะครับประชาชนเอามาแลกคืนเมื่อไหร่รัฐบาลก็ต้องไปทำลายทิ้งเท่านั้นจะเอามาปล่อยสู่ตลาดไม่ได้นะจะมาเปิดให้ประชาชนแลกใหม่ไม่ได้นะครับนะ ธนบัตรที่ระลึกทุกชนิดนะครับวันหนึ่งประชาชนเบื่อละถ้าขายกันเองแล้วก็ขายไปก็ได้เงินไปแต่ถ้าวันไหนมีประชาชนเอาธนบัตรที่ระลึกเหล่านี้ไปแลกคืนที่ธนาคาร ธนาคารก็ต้องส่งคืนไปที่คลังคลังก็ต้องเอาธนบัตรพวกนี้ไปทำลายทิ้งเออพอเข้าใจไหมครับพี่น้อง ฟังผมนะผมอาจจะเป็นนักวิชาการแบบบ้านๆผมไม่ชอบอธิบายที่มันซับซ้อนนะผมจะยกตัวอย่างประกอบแบบง่ายๆ